นิทานฮีโร่ของฉันคือเธอ การเอาชนะไวรัสโควิด-19 สำหรับเด็ก โดย IASC Inter-Agency Standing Committee แปลและเรียบเรียงโดยสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์
แม่คือฮีโร่ของมะลิ เพราะเธอคือสุดยอดคุณแม่ และยังเป็นสุดยอดนักวิทยาศาสตร์ระดับโลก แต่ถึงอย่างนั้นแม่ของมะลิก็ยังหาวิธีการรักษาไวรัสโควิด-19 ไม่ได้ โควิด-19 หน้าตาเป็นยังไงเหรอคะ มะลิถามแม่ เรามองไม่เห็นเจ้าโควิด-19 เพราะมันเล็กมากจ้า แม่ตอบมะลิ แต่มันแพร่กระจายอยู่ในการไอและจามของคนที่ป่วย และเวลาที่คนป่วยแตะตัวคนอื่นหรือสิ่งของรอบตัว คนที่ป่วยจะมีไข้แล้วก็ไอ และอาจจะหายใจไม่สะดวกจ้า งั้นเราก็สู้มันไม่ได้เพราะเรามองไม่เห็นมันหรอคะ มะลิถามแม่ เราสู้ได้จ้า แม่จึงอยากให้หนูปลอดภัยไงจ๊ะมะลิ ไวรัสส่งผลต่อคนมากมายเลย และทุกคนสามารถช่วยต่อสู้กับมันได้ เด็กๆคือคนพิเศษ และมีส่วนช่วยด้วยเหมือนกัน หนูต้องอยู่อย่างปลอดภัยเพื่อเราทุกคน แม่อยากให้หนูเป็นฮีโร่ของแม่นะจ๊ะ คืนนั้นขณะที่นอนอยู่บนเตียง มะลิไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองคือฮีโร่เลย แต่รู้สึกหงุดหงิดมากกว่า เธออยากไปโรงเรียนแต่โรงเรียนก็ปิด เธออยากเจอเพื่อนๆแต่ก็ไม่ปลอดภัย มะลิอยากให้โควิด-19 หยุดทำให้เธอกลัวเสียที ฮีโร่ต้องมีพลังวิเศษ มะลิพูดกับตัวเองระหว่างที่หลับตาลง แล้วฉันมีอะไรนะ ทันใดนั้นมีเสียงกระซิบเบาๆเรียกชื่อเธอในความมืด ใครน่ะ มะลิกระซิบตอบ มะลิ เธอต้องการอะไรเพื่อให้ได้เป็นฮีโร่ล่ะจ๊ะ เสียงนั้นถาม ฉันอยากได้วิธีที่จะบอกเด็กๆในโลกนี้ว่าจะป้องกันตัวเองได้ยังไง พวกเขาจะได้ปกป้องคนอื่นๆได้ด้วย มะลิตอบ งั้นเธออยากให้ฉันเป็นอะไรดีล่ะ เสียงนั้นถาม ฉันอยากได้อะไรที่บินได้ อะไรที่เสียงก้องกังวาน และอะไรที่ช่วยเราได้ ทันใดนั้นก็มีเสียงลมวิว มีบางอย่างที่ยอดเยี่ยมก้าวออกมาสู่แสงจันทร์ เธอคืออะไรน่ะ มะลิอ้าปากหวอ ฉันคืออารี เขาตอบ ฉันไม่เคยเห็นอารีมาก่อนเลย มะลิตอบบ้าง ฉันอยู่ตรงนี้มาตลอด ฉันออกมาจากใจของเธอ อารีตอบ ถ้าฉันมีเธอ งั้นฉันก็สามารถบอกเด็กๆทุกคนในโลกเกี่ยวกับโควิด-19 ได้สิ ฉันก็เป็นฮีโร่ได้ แต่เดี๋ยวก่อนนะอารี เดินทางตอนนี้ที่มีโควิด-19 มันจะปลอดภัยเหรอจ๊ะ เฉพาะถ้าเธอไปกับฉัน ไม่มีอะไรจะมาทำร้ายเธอได้ถ้าเราอยู่ด้วยกัน อารีตอบมะลิ มะลิจึงกระโดดขึ้นบนหลังของอารี และบินผ่านหน้าต่างห้องนอนขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืน พวกเขาบินผ่านหมู่ดาวและกล่าวทักทายดวงจันทร์ พอดวงอาทิตย์ขึ้น พวกเขาบินลงมาที่ทะเลทรายที่มีพีระมิดอันสวยงาม มีเด็กๆกลุ่มหนึ่งกำลังเล่นกันอยู่ เด็กตะโกนร้องเรียกและโบกมือให้มะลิและอารีด้วยความดีใจ ยินดีต้อนรับ ฉันชื่อต้นกล้า เด็กชายคนหนึ่งตะโกนบอก พวกเธอมาทำอะไรที่นี่หรอ ขอโทษนะที่พวกเราเข้าไปใกล้กว่านี้ไม่ได้ พวกเราต้องอยู่ห่างกันอย่างน้อย1 เมตร ฉันก็มาเพราะเรื่องนี้แหละจ้ามะลิตอบกลับ ฉันชื่อมะลิ และนี่คืออารี เธอรู้ไหมว่าเด็กๆสามารถช่วยให้ผู้คนแถวบ้าน เพื่อนๆ พ่อแม่ ปู่ย่าตายายปลอดภัยจากโควิด-19 ได้ พวกเราทุกคนแค่เพียง ล้างมือของเราด้วยสบู่และน้ำสะอาด ต้นกล้าพูดด้วยรอยยิ้ม พวกเรารู้ดีมะลิ เรายังรู้ด้วยว่าถ้าเราป่วย เราต้องไอลงในข้อพับแขน และเราควรโบกมือทักทายแทนการจับมือ พวกเราพยายามอยู่แต่ในบ้าน แต่พวกเราอยู่ในเมืองที่แออัดมาก จึงไม่ใช่ทุกคนที่จะอยู่ในบ้าน บางทีฉันอาจจะช่วยได้ อารีบอก พวกเขาอาจมองไม่เห็นโควิด-19 แต่พวกเขาเห็นฉัน กระโดดขึ้นมา แต่ขอให้นั่งบนปีกคนละฝั่งกันนะ ห่างกันอย่างน้อย1 เมตรพอดี อารีบินขึ้นไปบนท้องฟ้าพร้อมกับต้นกล้าและมะลิบนปีกทั้งสองข้าง เขาบินผ่านเมืองและเริ่มส่งเสียงคำรามและร้องเพลง ต้นกล้าร้องตะโกนบอกเด็กๆบนถนนว่า รีบไปเร็ว บอกครอบครัวของเธอ พวกเราจะปลอดภัยกว่าถ้าอยู่ในบ้าน พวกเราสามารถดูแลกันและกันได้ดีที่สุดด้วยการอยู่บ้าน ผู้คนต่างพากันประหลาดใจกับสิ่งที่พบเห็น พวกเขาโบกมือตอบและยินยอมกลับเข้าไปในบ้าน อารีบินสูงขึ้นไปบนท้องฟ้า ต้นกล้าร้องออกมาด้วยความดีใจบนท้องฟ้า มีเครื่องบินบินผ่านก้อนเมฆ และผู้โดยสารต่างมองออกมาด้วยความตื่นตาตื่นใจ ผู้คนจะต้องหยุดเดินทางท่องเที่ยวเร็วๆนี้ อย่างน้อยก็ในช่วงนี้ ต้นกล้าพูด มีการปิดการเดินทางเข้าออกระหว่างประเทศทั่วโลก พวกเราควรอยู่กับที่และอยู่กับคนที่เรารัก มีหลายอย่างเหลือเกินที่เปลี่ยนไป มะลิบอก บางครั้งฉันก็กลัว มะลิ เป็นธรรมดาที่เราจะรู้สึกกลัวและสับสน เมื่อสิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิม อารีตอบ เวลาที่ฉันรู้สึกกลัว ฉันจะหายใจเข้าช้าๆ แล้วก็หายใจออกมาเป็นไฟ อารีพ่นลูกไฟลูกใหญ่ออกมา แล้วพวกเธอล่ะ เวลาที่รู้สึกกลัวมีวิธีผ่อนคลายยังไงกันบ้าง อารีถามเด็กทั้งสอง ฉันชอบคิดถึงคนที่ทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัย มะลิตอบ ฉันก็เหมือนกัน ฉันจะคิดถึงทุกคนที่ช่วยให้รู้สึกปลอดภัยเช่นคุณปู่คุณย่า ฉันคิดถึงพวกท่าน ตอนนี้ฉันกอดพวกท่านไม่ได้ เพราะฉันอาจจะแพร่เชื้อโควิด-19 ปกติพวกเราจะได้เจอกันทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ แต่ตอนนี้ไม่ได้เจอ เพราะพวกเราต้องช่วยปกป้องให้ท่านปลอดภัย ต้นกล้าตอบ แล้วเธอโทรหาพวกท่านได้ไหม มะลิหันไปถามเพื่อน อ๋อ ได้สิ พวกท่านโทรหาฉันทุกวัน และฉันก็เล่าให้ท่านฟังด้วยนะ ว่าเราทำอะไรกันบ้าง ทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้น แล้วพวกท่านก็รู้สึกดีขึ้นด้วยเหมือนกัน เวลาที่เราเจอคนที่เรารักไม่ได้ก็เป็นธรรมดาที่เราจะคิดถึงพวกท่าน ทำให้รู้ว่าเราใส่ใจเขามากแค่ไหน ถ้าพวกเธอได้เจอฮีโร่คนอื่นๆอีกจะรู้สึกดีขึ้นไหม อารีถาม ยอดเลย มะลิและต้นกล้าตะโกนตอบ เยี่ยม ฟ้าใสเพื่อนของฉันเขามีพลังที่วิเศษมากๆเลย งั้นเราไปกันเลยนะ อารีบอก พวกเขาบินร่อนลงไปหยุดที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีเด็กผู้หญิงกำลังเก็บดอกไม้อยู่หน้าบ้าน เมื่อเธอเห็นอารีและเด็กๆที่อยู่บนปีกสองข้าง เธอก็หัวเราะ <laughs> อารี เธอร้องตะโกน พวกเราต้องอยู่ห่างกันอย่างน้อย1 เมตร งั้นฉันขอส่งอ้อมกอดฉันไปหาเธอจากตรงนี้แทนนะ เธอมาทำอะไรที่นี่เหรอจ๊ะ ฉันรู้สึกได้ถึงอ้อมกอดจากคำพูดของเธอจ้า ฟ้าใส อารีบอก ฉันชอบจังที่เราสามารถใช้คำพูดและการแสดงออกเพื่อแสดงความห่วงใย ฉันอยากให้เพื่อนๆของฉันได้เรียนรู้พลังวิเศษของเธอ พลังวิเศษของฉันคืออะไรหรอ ฟ้าใสถาม ก็ตั้งแต่มีคนในครอบครัวเธอป่วย เธอก็อยู่ที่บ้านตลอด เพื่อป้องกันไม่ให้เธอแพร่เชื้อไปให้คนอื่นอีกนี่จ๊ะ อารีตอบ ใช่ใช่ พ่อของฉันเองที่ป่วย และพ่อก็อยู่แต่ในห้องนอนจนกระทั่งท่านหายป่วย ฟ้าใสตอบ แต่มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ เราเล่นเกมกัน ทำอาหารกัน ใช้เวลาเล่นในสวนแล้วก็กินข้าวร่วมกันด้วย ฉันและพี่ชายก็ได้ยืดเส้นยืดสายแล้วก็เต้นรำกัน เราอ่านหนังสือ และฉันก็พยายามจะเรียนอย่างสม่ำเสมอ เพราะบางครั้งฉันก็คิดถึงโรงเรียน การอยู่แต่ที่บ้านช่วงแรกๆก็อาจจะรู้สึกแปลกๆ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกปกติดีนะ บางครั้งมันก็ไม่ง่ายสินะ ฟ้าใส อารีบอก และเธอหากิจกรรมที่จะอยู่บ้านได้อย่างสนุกสนาน และเธอก็ยังอยู่กับคนที่รักในบ้าน นี่แหละที่ทำให้เธอคือฮีโร่ เธอเคยทะเลาะกับคนที่บ้านบ้างไหม ต้นกล้าถาม เราก็มีทะเลาะกันบ้างนะ ฟ้าใสตอบ พวกเราต้องมีความอดทนมากเป็นพิเศษ เข้าใจกันมากกว่าที่เคย และที่สำคัญคือพูดขอโทษให้เร็วขึ้นกว่าเดิม นี่คือพลังวิเศษที่แท้จริง เพราะจะช่วยให้เราเองแล้วก็คนอื่นๆรู้สึกดีขึ้น บางครั้งฉันก็อยากอยู่คนเดียว ฉันรักการเต้นรำแล้วก็ร้องเพลงคนเดียว แล้วบางครั้งฉันก็โทรหาเพื่อนๆได้ด้วย แต่อารี คนที่อยู่ไกลบ้านหรือไม่มีบ้านอยู่ล่ะ เขาจะเป็นยังไงบ้าง มะลิถาม เป็นคำถามที่ดีมากเลยมะลิ อารีตอบ ไปหาคำตอบกันเถอะ จากนั้นพวกเขาบอกลาฟ้าใสและขึ้นบินไปอีกครั้ง อากาศค่อยๆอบอุ่นขึ้น เมื่อพวกเขาร่อนลงที่เกาะแห่งหนึ่งที่มีทะเลล้อมรอบ ที่นี่พวกเขาเห็นที่พักชั่วคราวที่เต็มไปด้วยผู้คน เด็กผู้หญิงคนหนึ่งเห็นพวกเขาและโบกมือจากไกลๆ สวัสดีอารี ฉันดีใจจังที่ได้เจอเธออีก เธอตะโกนเรียก พวกเราพยายามอยู่ห่างกันอย่างน้อย1 เมตร ดังนั้นฉันจะยืนคุยอยู่ตรงนี้นะ แต่ฉันยินดีมากที่ได้เจอเพื่อนๆของเธอ ฉันชื่ออันดา สวัสดีอันดา ฉันชื่อมะลิ และนี่ต้นกล้า มะลิตะโกนตอบ ฟังดูเหมือนเธอกำลังพยายามปกป้องตัวเองจากโควิด-19 เธอทำอะไรอีกบ้างจ๊ะ เราล้างมือด้วยสบู่แล้วก็น้ำ อันดาตอบกลับ เธอไอใส่ข้อพับแขนด้วยหรือเปล่า ต้นกล้าถาม เธอทำให้พวกเราดูหน่อยสิว่าทำยังไง อันดาตอบกลับ ต้นกล้าจึงทำให้ดู พวกเราทุกคนพยายามจะกล้าหาญ แต่ฉันก็ยังกังวลอยู่บางเรื่อง อันดาพูด ฉันเล่าให้พวกเธอฟังได้ไหม ฉันได้ยินว่าบางคนป่วยแล้วก็ตาย ทำให้ฉันกลัวมากเลย จริงไหมที่โควิด-19 ทำให้คนตายได้ อารีถอนหายใจเฮือกใหญ่และนั่งลงกับพื้น ใช่ฮีโร่น้อย มันแปลกประหลาด อารีบอก บางคนไม่รู้สึกว่าป่วยเลย แต่บางคนกลับป่วยหนักมาก และบางคนก็ตาย นี่แหละคือเหตุผลที่พวกเราทุกคนต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะกับผู้สูงอายุและคนที่มีโรคประจำตัว เพราะพวกเขามีแนวโน้มจะป่วยหนักกว่า บางครั้งเวลาที่เรารู้สึกหวาดกลัวมากๆ หรือรู้สึกไม่ปลอดภัย การจินตนาการถึงที่ที่ปลอดภัยขึ้นมาในใจก็ช่วยได้นะ พวกเธออยากลองดูไหม ทุกคนตอบรับ อารีจึงบอกให้เด็กๆหลับตา และจินตนาการถึงสถานที่ที่พวกเขารู้สึกปลอดภัย จดจ่ออยู่ที่ความทรงจำหรือช่วงเวลาที่เธอรู้สึกปลอดภัย อารีบอก จากนั้นอารีถามเด็กๆว่าพวกเขาเห็นอะไร รู้สึกอะไร และได้กลิ่นอะไรในสถานที่ปลอดภัย เขาถามว่ามีใครบ้างไหมที่อยากจะเชิญเข้ามาในสถานที่ปลอดภัยนี้ และจะพูดคุยอะไรกับคนคนนั้นบ้าง เธอสามารถไปยังสถานที่ปลอดภัยได้ทุกเวลาที่เธอรู้สึกเศร้าหรือกลัว อาลีบอก นี่คือพลังวิเศษของพวกเธอ และเธอสามารถแบ่งปันพลังนี้กับเพื่อนๆและครอบครัวได้ จงจำไว้ว่าฉันห่วงใยเธอเสมอ และมีอีกหลายคนที่ห่วงใยเธอ นี่ก็ช่วยให้รู้สึกดีได้เหมือนกัน อันดาบอก พวกเราทุกคนห่วงใยกันและกันได้ ถูกต้องอันดา อารีบอก พวกเราห่วงใยกันได้ไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนก็ตาม เธออยากมากับพวกเราในการเดินทางไปจุดหมายสุดท้ายไหม อันดาตัดสินใจเดินทางไปกับอารีและเพื่อนใหม่ มะลิดีใจที่อันดามาด้วยกัน เพราะเธอรู้ว่าบางครั้งเราควรดูแลกันและกัน พวกเขาบินไปอย่างเงียบเชียบไม่มีคำพูดใดๆ แต่อันดาก็รู้ว่าเพื่อนใหม่นั้นห่วงใยเธอ ทุกคนเริ่มมองเห็นภูเขาหิมะค่อยๆใกล้เข้ามา อารีบินลงสู่เมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง มีเด็ก3คนกำลังเล่นกันอยู่ริมลำธาร อารี เด็กคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาและโบกมือให้เขา สวัสดีคุณเขา อารีตอบ ทุกคน ฉันอยากให้รู้จักเพื่อนๆของฉันที่ติดเชื้อโควิด-19 และอาการดีขึ้นแล้ว มันเป็นยังไงหรอ ต้นกล้าถาม ฉันไอบ่อยๆ และบางครั้งรู้สึกตัวร้อนมาก ฉันยังรู้สึกเหนื่อยง่ายด้วยนะ แล้วก็ไม่ได้อยากเล่นอะไรเลยตั้ง 2-3 วัน ขุนเขาตอบ และฉันก็นอนหลับเยอะมาก และครอบครัวต้องดูแลฉัน พ่อแม่ปู่ย่าตายายของพวกเรา บางคนต้องไปโรงพยาบาล คุณหมอแล้วก็พยาบาลดูแลพวกเราอย่างดี คนในชุมชนก็มาช่วยเหลือพวกเราที่บ้าน พอผ่านไป 2-3 อาทิตย์ เราก็กลับมาปกติเหมือนเดิม ฉันเป็นเพื่อนของขุนเขา เด็กคนหนึ่งพูดขึ้นมา ถึงแม้ขุนเขาจะติดเชื้อโควิด-19 และเราอาจจะเจอขุนเขาไม่ได้ แต่พวกเราก็ยังเป็นเพื่อนของขุนเขาอยู่เหมือนเดิม ฉันไม่เคยหยุดเป็นห่วงเขานะ และเราก็มีความสุขมากที่วันเนี้ยเราได้กลับมาเล่นด้วยกันอีกครั้ง บางครั้งสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราทำได้ในฐานะเพื่อนคือการปกป้องกันและกัน อารีบอก แม้ว่ามันจะหมายถึงการอยู่ห่างกันสักพักหนึ่งก็ตาม เราทำสิ่งเหล่านี้เพื่อกันและกันได้ อันดาบอก และวันหนึ่งเราจะได้กลับมาเล่นด้วยกันอีกครั้ง และได้ไปโรงเรียนเหมือนเดิม ต้นกล้าพูด ถึงเวลาที่จะต้องกลับบ้านและเวลาที่มะลิต้องบอกลาเพื่อนใหม่ พวกเด็กๆสัญญาต่อกันว่าพวกเขาจะไม่มีวันลืมการผจญภัยร่วมกันในวันนี้ มะลิรู้สึกเศร้าที่อาจจะไม่ได้เจอเพื่อนๆอีกสักพักใหญ่ แต่เธอก็รู้สึกดีขึ้น เมื่อได้ยินเพื่อนของคุณเขาพูด แค่เพราะเธอไม่ได้เจอพวกเขา ไม่ได้แปลว่าเธอต้องหยุดรักพวกเขานี่นา อารีพาเด็กๆทุกคนไปส่งที่บ้าน และรอให้มะลิหลับก่อนที่เขาจะไป พรุ่งนี้เราทำอย่างนี้อีกได้ไหม มะลิถาม ไม่หรอก ช่วงเวลานี้เธอต้องอยู่กับครอบครัวของเธอ อารีตอบ จดจำเรื่องราวของเราไว้ เธอสามารถช่วยคนที่เธอรักให้ปลอดภัยด้วยการล้างมือและอยู่บ้าน ฉันไม่เคยห่างเธอไปไหน ฉันอยู่กับเธอเสมอ ในสถานที่ปลอดภัยในใจของเธอ เธอคือฮีโร่ของฉัน มะลิกระซิบ เธอคือฮีโร่ของฉันเช่นกันมะลิ เธอคือฮีโร่ของทุกคนที่รักเธอ อารีตอบ มะลิหลับไป และเมื่อเธอตื่นขึ้นมาในวันรุ่งขึ้น อารีก็หายไปแล้ว เธอจึงนึกเข้าไปในสถานที่ที่ปลอดภัยเพื่อพูดคุยกับเขา และวาดทุกสิ่งที่เธอได้เห็น และเรียนรู้จากการผจญภัยครั้งนั้น เธอถือภาพวาดวิ่งไปหาแม่เพื่อเล่าให้ฟัง แม่คะ พวกเราทุกคนสามารถช่วยคนอื่นให้ปลอดภัยได้ค่ะ เธอบอก หนูเจอฮีโร่ตั้งหลายคนในการผจญภัยครั้งนี้ โอ้มะลิ หนูพูดถูกต้องเลยจ้า แม่บอก มีฮีโร่มากมายที่ช่วยให้ผู้คนปลอดภัยจากโควิด-19 เช่นคุณหมอและพยาบาลที่ยอดเยี่ยม แต่หนูทำให้แม่นึกได้ว่าเราทุกคนสามารถเป็นฮีโร่ได้ในทุกๆวัน และฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของแม่ก็คือลูก